ผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับ วันนี้มาคุยในเรื่องของขั้นตอนการจองเลขทะเบียนนะครับ ผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ซื้อรถใหม่นะครับ ถ้าเกิดท่านจองไว้อยู่ แต่ว่ารถท่านยังไม่มานะฮะแบบนี้ท่านยังไม่สามารถที่จะจองเลขนี้ได้ครับสมมติว่ารถมาแล้วครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี่เลยครับที่โชว์อยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็จองเลขครับ ต้องบอกก่อนนะครับในเรื่องของเลขนะครับ ตัวอักษรนะฮะท่านจะไม่สามารถกำหนดได้ครับ จะเป็นรันตามขนส่งครับ ทีนี้เรื่องของการจองก็มีความสำคัญนะครับ ในเรื่องของการให้ข้อมูลต่างๆนะครับ เพราะว่าเกิดผิดพลาดขึ้นมานะครับ ท่านจะต้องรอถึง 3 เดือนข้างหน้าครับ แล้วก็ข้อสำคัญอีกข้อนึงก็คือ ถ้าเกิดว่าหลังจากที่เราจองสำเร็จแล้วครับ ต้องติดต่อภายใน 15 วันเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นจะถูกยกเลิก ในการจองนะครับ ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า สมมุติว่าท่านมีเลขในดวงใจอยู่แล้วฮะก็ลองคีย์เข้าไปดูครับว่ายังว่างอยู่ไหม ถ้าเกิดไม่ว่างมันก็จะขึ้นฟ้องไม่ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ